สวัสดี มาพบกันในหัวขี้เมาเมาเมา เหมือนเดิม วันนี้ก็พามาเล่นบาคาร่าห้องเซ็กซี่ ก่อนอื่นก็หาห้องกันเลย อ่ะ เข้ามาที่ห้อง4โอ้โหเฮียนี่ลายล้นแขนเลย อ่ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้นายหัวด้วย ใครอยากให้แก๊งแปดเซียนนำเล่น แอดไลน์มา หนึ่งในนั้นมีนายหัวนะ ตอนนี้ยังไม่ได้แทงดูเชิงไปก่อน ตอนนี้เสมอ อีเหี้ยยังไม่ทันไรเปลี่ยน ไพ่อีกแล้ว อ่ะ เปลี่ยนมาที่ห้อง 9ดีกว่า คนแจกน่ารัก เนี่ยแหละขวัญใจกู อ่ะ ตอนนี้ยังไม่แทงนะ ดูไปก่อน น้ำเงินปอก9ห้อง9มาถึง น้ำเงินปอก9เลย ไม้แรกใส่ไปที่แดง 2,000 ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ อยากให้ในหัว นำเล่นแอดไลน์มาแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว อ่ะ เปิดไพ่มาอีโหน ใบแรก9เว้ย ใบที่2เตะเปล่า เตะ ปอก8มาถึงก็ปอก8กันเลยนะ ไม้แรกบวกมาแล้ว 2,000 ไม้ต่อไปใส่ที่ น้ำเงิน 2,000 ตอนนี้มีกำไรอยู่ 2,000 แล้ว วันนี้ในหัวไม่ค่อยสบายนะ เสียงเลยแปลกๆ เปิดไพ่มา ใบแรก2 4 มันบอด 5 มา ไอสัตว์เตะ 4 แต้ม ให้มันจดได้เตะ สัตว์แม่งจดได้1 บวกมาอีกแล้ว มาอีก2 ตอนนี้กำไรอยู่ 4,000 หมายต่อไปใส่ที่เงินอีก 2,000 บาท FC ในหัวขี้เมา คอมเมนต์เข้ามาหน่อย สายเมาเหมือนกัน เปิดไพ่มา ใบแรก10ใบที่2 8 9ไอสัตว์เตะ3แถวอ่ะไอ้เหี้ย2แต้มอีก จวดเตะมา ไอสัตว์2แต้มยังได้แดงแม่งเลย บวกมา3ไม้ติดอีกแล้ว ตอนนี้กำไรอยู่ 6,000 หายใจไม่ค่อยออกว่ะ ไม้นี้ใส่ที่แดงอีก 2,000 บาท ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ใบแรกเตะทั้งคู่5แต้มให้มันโจทย์ได้เตะ ไอสัตว์มันบอดอะไรก็ได้ไอ้เย็ดแม่2แต้มเอง บวกมาอีกแล้วนะ4ไม้ติด ตอนนี้กำไรอยู่ 8,000 ไม้ต่อไปใส่ที่ น้ำเงิน 2,000 เนี่ยเราเล่นไปอ่ะถ้าเราบวกอ่ะเราก็ไม่ต้องทบแล้วเราแทงอยู่ 2,000 แล้วแทงอยู่ 2,000 แต่ถ้าไม้ไหนเราโดนเราค่อยทบไป 4,000 อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเล่นทบเงิน ใบแรกเตะ6แต้ม ให้มันจดได้8ไป ไอสัตว์มันเก็ดหลังอีกโดนเลยไหมนี้ ไม่เป็นไร 5ไม้ชนะ4แพ้1โอเคอยู่ ไม้ต่อไปใส่ที่ น้ำเงินเลย 4,000 อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าทบเงิน พอตาที่แล้วแล้วโดน ตอนนี้กำไรเราอยู่ 6,000 ขยายให้ในหัวนำเล่นแอดไลน์มาเลยนะแก๊ง8เซียน ใบแรก4ปอก9ไอสัตว์แม่งปอก8ตามกูไม่ทันไอ้เหี้ย บวกมาอีกแล้ว 4,000 เป็น6ตอนนี้กลับได้กำไรอยู่ 10,000 เลิกดีเล่นต่อ ดวงยังดีเล่นต่อดีกว่า ไม้ต่อไปแต่ที่น้ำเงินอีก ยังมั่นใจน้ำเงินอยู่ แถมเงินไป 2,000 ใจไม่ค่อยออกว่ะไอ้เหี้ย อากาศช่วงนี้ไม่เปลี่ยนแปลงบ่อยเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวหนาวเหี้ยก็ไม่รู้ ใบแรก5ใบ2 4 7ไอสัตว์แม่งป๊อก9อีกแล้วเย็ดเข้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแก้คืนไม้หน้า ไม้ต่อไปอ่ะใส่เงินอีก 4,000 ยังมั่นใจเงินอยู่ ตอนนี้กำไรเหลืออยู่ 8,000 ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นายหัวด้วยนะ เปิดไพ่มา ใบแรก6ใบ2ป๊อก9ไอ้สัตว์เย็บแม่ป๊อก8ตามกูไม่ทันเหมือนเดิม บวกมาอีก 4,000 แล้วกับตอนนี้กำไรอยู่ 12,000 อ่ะมาดูอีกไม้หนึ่ง ถ้าไม้นี้บวกเลิก ไม่บวกให้เล่นต่อ ไม้นี้ใส่ที่เงิน 2,000 ตอนนี้กำไรอยู่ 12,000 นะ อยากได้แบบนายหัวแอดไลน์มาเลยนะ บอก4มัน1 5 4เข้ามา7โอเคอยู่ แม่งบอดไอสัตว์บวกมาอีก 2,000 เท่ากับตอนนี้ก็ได้อยู่ 14,000 พอแค่นี้แหละเดี๋ยวเจอกันใหม่ไปละ